ถูกติดแล้วนะครับถูกติดแล้วนะก็ต้อง ขอกราบอนุโมทนาด้วยเอาละครับเดี๋ยวผมจะขอ ติดตามสมัครนะครับ ว่ามีจิตอาสาของท่านเพื่อที่จะมางานในวันนี้โดยเฉพาะ กระผมนั้นก็ต้อง นะครับขอฝากนะครับ ครับต่อไปคุณสวัสดิ์มงคล นะครับครอบครัวถาวรรักนะครับโภคสินโภคสินนะครับผัดหมี่ส่งผัดไทยครับครอบครัวบุญรอดนะครับได้คุณปิ๊กคุณต้อยนะครับโสภาหมูเป็นน้อยนะครับเป็นร้านครับไปนะครับขนมดื่มน้ำตาไปนะครับไปเจอกันมาระนะครับคุณน้อยนะครับหรือว่าน้อยเฟอร์นิเจอร์นะครับได้บริจาคโรงทานมาข้าวผัดปูนะครับอร่อยเด็ดนะครับจากนี้คุณร้านโชคอนันต์บริอาบ้านเอื้ออาทรสี่ทับสามนะครับบริจาคโรงทานมาเป็นนะครับผัดไทยนะครับคุณแก้วนะครับครอบครัวคุณนำพาแสงสว่างนะครับอย่างต่างๆกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องซอยบุญรอดนะครับครอบครัวมาเป็นครับได้บริจาคโรงทานมาบริษัทบี
นี่ครับเจ๊กำลังสับเลย
แอนจีโปรดักชั่นครับนะครับได้เป็นเจ้าภาพโรงทานครอบครัวนะครับคุณแมวน้ำส้มตำครับท่านคุณสตางค์นะครับเป็นโรงทานของพระบอลอาจารย์อ้วนลงทีครับนาคุณอารี คุณอารีคุณอรุณนะครับอ่อนแย้มนะครับเป็นเจ้าภาพก่อนมาสลับเปลี่ยนให้ผมได้เลยนะครับ
นะครับ คนชรามานั่งพักผ่อนตามบทก่อนที่จะมีพิธีการนะครับต่อเนื่องนะครับแล้วก็เจ้าภาพกฐินนั้นเป็นใครนะครับเดี๋ยวให้พิธีกรอีกท่านหนึ่งได้ได้บอกกล่าวเล่าถึงให้กับ
เดี๋ยวต่อ
บรรดาพุทธศาสนิกชนได้ฟังกันนะครับดังๆ
ในวันนี้นะครับ ผมก็ได้ยินเสียงโจแจ้วอยู่ขณะนี้ก็คือเป็นการทอดกฐินเป็นกฐินมหามงคลนะครับเพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ย จะมีการทอดกฐินได้หนึ่งครั้งมีการที่สายนะครับทางด้าน เจ้าอาวาสวัดบึงบา ว่า อาจารย์นะครับด็อกเตอร์เพราะว่าท่านจบปริญญาเอกทางการศึกษา ขณะนี้ท่านก็ดำรงไปอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ หลังจากที่จบจากนักเรียนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาคณบดีวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับท่านดำรงนั้นก็เป็นมหาวิทยาลัย
โอ้ยมีเมี่ยงปีกวัวด้วยนะ อาหารประจำจังหวัดปทุม
ครอบครัว สืบนะครับเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับ ตัวอย่าง จิตใจของท่านมาอ่อนแย้และครอบครัวหนึ่งแสนบาทอาหารมาอ่อนแย้ ห้าแสนบาทประมาณร้อยเป็นรวมกันเลยทีเดียวนะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสังคม กับเชิญ มะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายะติสรเนนะสมา ปัญจศีลานิยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสมาธิยามิ
ยามิ ติยามิ
สุราเมรยมัชฌะ
มา ธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุสันติกาสตาปรเตปชาติกาเทเสตุธรรมัง
สีเล ได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาถึงที่มาที่ไปจุดประสงค์รวมถึงอานิสงส์ที่ท่านทั้งหลายจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นจากการทำบุญทอดกฐินในวันนี้ โดยลำดับแรกนั้นจะกล่าวความหมายของคำบาลีที่ได้ยกไว้ข้างต้นเมื่อสักครู่ว่า กาเลทถติสปังยทัญญู วีตมิชลา กาเลนะทินนังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุวิปสันนมนาตัสสวิปุลาโหติทักขินานี้แปลเป็นใจความได้ว่า บุคคลผู้มีปัญญาโดยในลำดับแรกนั้นอาตมาภาพขอให้ท่านทั้งหลายได้ลองฉุกคิดตั้งคำถามตามอาตมาว่าท่านเคยสงสัยกันหรือไม่ว่าเหตุใดได้นั้นจะต้องมีพระภิกษุสงฆ์ที่รวมนำมาจะขอย้อนดูแต่สมัยพุทธกาลเพื่อให้ท่านทั้งหลายนั้นได้เข้าใจเหตุต้นเองก็ได้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนพอดีทำให้ช่วงนั้นที่ฝนตลอดแต่โดยช่วงเวลานั้นเองก็ยังอยู่ในช่วงของเขตฤดูฝนทำให้มีฝนจีวรที่สามารถทำความให้เหมาะสมได้ต่อไป ดังนั้นแล้วพระองค์จึงได้ตั้งประสงค์ให้ภิกษุเหล่านั้นสามารถได้รับผ้าไหมช่วงและต่อมาเมื่อมีผู้มีศรัทธานั้นจึงได้นำผ้านี้มาซึ่งในปัจจุบันนี้นั้นก็จะนิยมโดยจริงๆแล้วนั้นคำว่ากฐินมีรากศัพท์ ครับใช่ว่าต้องวัดนั้นมีภิกษุณีร่วมกันเพราะใช่ว่าอยากทำตอนไหนก็สามารถทำได้เพราะใช่ว่าอยากถวายและอัตมภาพนั้นการที่เราได้ทำบุญนี้จะพูดถึงอานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ถึงบุญกุศลที่ได้สามารถเป็นอดิเรกจีวรไว้โดยที่ยังไม่ได้วิกัปและอธิษฐานโดยไม่ต้องปรับอาบัตินั่นเองและสุดท้ายอานิสงส์ที่ภิกษุสงฆ์จะได้รับนั้นก็คือโยจันต
การเปิดผ้าของพระประจำปี ประจำปี
ทุกคนเราก็ตักฝากไปติลำวงยังนี้สุขีชื่นชมเพลงป้าเพลงป้าเพลงป้าแล้วมาสุขใจเลยไปเลยลงรัก
มีนัดกับโยมไว้นะ ไม่รู้มาถึงได้ยังที่กำลังยุบเดินเยี่ยมน้ำพระนะ พระลงอุโบสถหรือว่าลงปฏิโมกข์ทุก ทุกทุกสิบห้าวันแล้วก็มาเทศพระต่อพระธรรม พระกันเรื่อง ก็
นี่ ทำหน้าเหมือนโดนบังคับอ่ะ ลีลาลีลาลีลา เอาลีลาหน่อยลีลาหน่อย ช่างภาพก็บิ้วหน้าดูเลย ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมา ตั้งแต่มานี่ยังไม่ได้เจอกันเลย จะใกล้ไปใช่ไหม เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวเห็นไม่ชัด โอ้ยลิ้นยาวใช้ได้
ฉันก็พูดให้โยมฟังเนาะเขาถ่ายรูปกันนะ โยมเห็นผ้าไตรก็ไปอยู่อันที่สองอย่าไปตกใจนะเพราะตามธรรมเนียมเนี่ยพระบรมราชานุญาตว่าให้พระสงฆ์เป็นผู้
ถินะจีวระทุสสัง
โยมโยมเอาใหม่โยมโยมจ๋าเอาใหม่ ว่านะโมก่อนสามจบ
กราบนมัสการค่ะสาธุ ขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมินาทุเสนะ ตุ อัมหากังตายะทิ สุขายะ นิพพานายะจะ
อานิสังสบริวารทั้งปวงเหล่านี้ เป็นของคุณโยม โยมพ่อมาลิอ่อนแย้ม แล้วก็คุณโยมมารีคุณอรุณอ่อนแย้ม ผู้เป็นประธานใหญ่ และผู้ที่เป็นประธานรอง ซึ่งก็มี คุณเสียง ทิพาพงศ์ ม อาปัน บุญรอด คุณสมศรี
สังฆากับทั้งผ้าอันสังบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแด่ ท่านพระครูสุจิตรัตนากร ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาต
อ้าวคุณธิดามีไหมเดี๋ยวนำนี่ นำเครื่อง อัฐบริขารเตรียมไว้บาท เครื่องอัฐบริขารของ องค์รอง พวกพวกบาทพวกตาลปัตรพวกหนอนอะไร เอาก่อก่อกันอยากได้บุญก่อกันจะได้เกิดชาติหน้าก็มาเจอกันอีกเนาะจะได้มีบริวารมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถวายก่อนถวายไตรที่สองด้วยนะไอ้ไตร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 แรกอะถวายยัง ถวายไตรแรกหลวงพ่อด้วยนะไตรเพราะว่าองค์รองเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปจัดการกันในโบสถ์เองพระสงฆ์จะเป็นผู้ เอ่อทำผ้ากฐินให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต ที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาแต่ช้านาน เป็นผ้าบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาในนภาอากาศเอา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  โยมเดี๋ยวเอาถวายอัฐบริขารเลยเอาโต๊ะออกโยมเสร็จแล้วเอาเก้าอี้ออกก่อนหลบก่อน จะได้ไม่เกะกะเนาะขออนุญาตก็ประชาสัมพันธ์เตรียมตัวเอาถวายถวายอัฐบริขารพวกบาทพวก เอ่อถวายแต่องค์องค์แรกนี่ถวายองค์แรกเนี่ยเครื่องอัฐบริขารถวายองค์แรกองค์เดียว ถวายรูปที่ครององค์เดียวหลวงพ่อครูสุจิตรัตนากร ถวายพระเดชพระคุณพ่อเนาะ ว่าท่านเป็นผู้ครองผ้าไตร ผ้ากฐิน ที่โยมได้ทอดในครั้งนี้ เอาเราวางไว้เรียงก่อนเดี๋ยวให้พรก่อนแล้วค่อย ให้พรก่อนฉันหรือจะฉันก่อนให้พรก่อนเนาะเผื่อโยมจะได้ขยับขยายเวลาพระฉันจะได้ เอาเอาให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงพระ ต่อเลย โยมจะได้ขยับขยายใครมี ภารกิจอะไรก็จะได้ไปต่อได้นะ
ได้ครับ ถ้ารอหลวงพ่อพระบวชอย่างเดียวก็จะเป็นการช้าไปนะครับครับถวายได้เลยครับ ไป ที่จะมาได้นะครับถวายได้ทุกองค์เลยนะครับจะได้ไม่ต้อง รอนานนะครับ
เอ่อญาติโยม องค์ไหนก็ได้นะครับ องค์ไหนก็ได้
ด้วย ปัจจัยด้วยเนาะ วัดธรรมกายถวายเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนบาทอนุโมทนาสาธุกันด้วยโยม สาธุเนาะนี่นะเริ่มแล้ว แล้วก็ญาติโยมที่มีศาสนาของส่วนผ้านั้นก็เป็นนำมาถวายเพื่อจะให้พระภิกษุสงฆ์ได้เปลี่ยน ผ้า ในครั้งพุทธกาลใช้เวลาหนึ่งเดือนในการทำ ก็เลยเป็นประเพณีว่าทอดกฐินก็ทอดได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นแหละสี่ห้าอาทิตย์เท่านั้นแหละเลยจากนี้ไปแล้วทอดไม่ได้แล้วนะ เลยจากลอยกระทงไปแล้วขึ้นสิบห้าค่ำเดือน สิบสองกลางเดือนสิบสองแล้วจะมาทอดกฐินนี่ไม่ได้นะใครมีจิตศรัทธามีเงินเป็นพันล้านก็ทอดไม่ได้ พระก็เอาไว้ใช้ นุ่งห่มกันไปตามวาระ ตามโอกาสอันสมควรจีวรเก่ามั่งจีวรขาดมั่งก็เปลี่ยนกันห่ม เอาใครยังไม่มาเข้ามาเลยครับเรียงตามลำดับไป ผู้ที่นั่นก็เอาขยายจริงๆนะจะวางเรียงไว้หน้าพระแล้วก็ให้พรก่อนเนาะ เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่จริงๆถ้าหากว่าถวายไว้ให้พรซะก่อนแล้วเอาออก ไม่งั้นเราก็ไปยกของไว้ เรียงเรียงไว้ก็ให้พรก็ดูงดงามดีเอาเดี๋ยวเดี๋ยววัตถุปัจจัยจตุปัจจัยก็ถวายเลยนะเครื่องอะไรนะอะอะไรจะถวายก่อนไหมหลวงพ่อครับขอขอความเห็นจากหลวงพ่อด้วยไปเรื่อยๆนะ หมายเอาวินัยนะก็จะมาถวายปัจจัยหลวงพ่อเดี๋ยวไม่มา ถ้ามาแล้วขึ้นมาบนนี้เลยนะว่า
สายสิญจน์นะครับมีสายสิญจน์สายสิญจน์สายสิญจน์
เอามาแล้วถวายเลย ถวายแล้วตายแล้วฉันล้าหลังเลยเว้ย
เอ็นก่อนเอ็นก่อน
ขอไปด้วยคุณวรายุชินวัตรติธรระดับเทพถึงพระครู เมตตา วิหารโร